ถ้ามีเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ อร่อย
ครับผมเย็นผมเย็นผมเย็น
สวัสดีครับวันนี้พบกับแอดเบิ้มพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาลุยกันถึงเชียงรายทางไปแม่สายนะครับตอนนี้เราอยู่แถวบ่อทอง นะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน นายอ๊อดเป็ดย่างเกลือนะครับวันนี้เราจะมากินเป็ดย่างเกลือกันเขาบอกว่าเป็นเจ้าเดียวเจ้าเราจะมาดูว่า เป็ดย่างเกลือจะอร่อยสักแค่ไหน ตามไปชมครับ อยู่กับแม่นิดและน้องฟ้าด้วย โอเคนะครับเราไม่บอกครับเรามาทำอะไรเพราะเขาไม่ให้บอก <laughs> วันนี้เราจะสั่ง อาหารนะครับ เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรกันบ้างนะครับขอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เราจะมากินกันแล้ว
นะฮะ อืม
หาได้อยู่
แล้วอย่างนี้
ตอนนี้เราจะมาเริ่มกินกันแล้วนะครับเรามีเมนูก็คือเป็ดเขาเรียกว่าเป็ดย่างเกลือนะครับ แล้วก็มีส้มตำนะครับแล้วก็มีผัดเผ็ดจระเข้
มันแหวกแนวหน่อยนึง
แล้วก็ต้มแซ่บซี่โครงนะครับโอเคเราจะมากินกันแล้วนะครับเราจะชิมจากเป็ดนี่ก่อนเลย
ก็ต้องอย่างมากมาย
หัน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 
วันนี้เราอยู่กับพี่จรัญด้วยนะครับพี่จรัญ เป็นเจ้าของแม็กออโต้พัทนะครับ แล้วก็มี น้องนิดแล้วก็มี
น้องฟ้า
น้องฟ้า โอเค เยอะ
อืม
เป็ดนุ่มมาก
อร่อย เจ้านี้อร่อย
คือเมื่อกี้เราพยายามตามหาร้านหลายร้านมากครับ ผ่านมาไม่รู้กี่ร้านแต่ว่า เราก็มาเห็นร้านนี้พอดี วันนี้เป็นวันพระนะครับ ร้านลาบปิด ไก่ย่างวิเชียรบุรีเราผ่านมาไม่รู้กี่เจ้าปิดแล้วก็บางร้านก็เต็มบางร้านก็มีไก่ย่างอยู่ตัวเดียว
แต่วันนี้มีเป็ดเทวดาเนี่ย เออยวน
ผัดเผ็ด จระเข้นะครับ ผัดเผ็ดจระเข้
เขาเรียกจระเข้หลงทาง
จระเข้นุ่ม ผัดเผ็ดจระเข้นุ่มมาก ใครคิดว่าจระเข้หนังเหนียวนะครับ มันเหนียวแค่หนังนะครับ แต่เนื้อมันเนี่ยนุ่ม
อืม
เราเข้าใจกันเองนะครับว่า จระเข้อะมันจะเหนียว แต่ว่า เนื้อมันเนี่ยนุ่มกว่าหมูอีก
ลำแดงใช่ไหม
นี่คือตำแตงนะครับ สายตำต้องไว้ฝั่งนู้นครับ
โอ้แซ่บเลย จระเข้มาอร่อยแต่มันหลงทางมาเนี่ย
เออมันนุ่มดีนะ พอเห็นเป็นหนังเป็นหนังมันเขาไม่ได้เอาหนังมาทำ
อร่อยไหมคะ เหม็นไหมคะเหม็นคาวไหมไม่คาว
ไม่เหม็นเลย นุ่มเหมือนหมูนะเหมือนหมู
หมู กินเลยคือหมู
จริงเหรอ
อืม
มันกินไม่เป็นไรนะ
อืม
ครับ
โอ้โห
เป็ดนุ่มมากนะครับ แล้วก็ย่างแบบสุกทั้งตัวด้วยนะครับ หนังจะกรอบๆแล้วก็ เนื้อจะนุ่มมาก
ออกเค็มๆมันๆ
มีคนมันจะมี พอสมควรแต่ว่า ถือว่า
อันนี้เนื้อนุ่ม
ใช่
เน้นเนื้อนุ่มหนังกรอบ
เป็นมันที่ ยอมรับได้นะครับ
กรอบนอกนุ่มใน
ถ้ามีเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ อร่อย
ครับเครื่องดื่มเย็นเย็นเย็น น้ำ
ใช่ครับ
อากาศร้อนอากาศร้อนตอนนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่แหกกฎตัวเองนะครับวันนี้กินข้าวนึ่ง
กินแล้วนั่งรถหลับ
พอตอนบ่ายง่วงนอนแน่นอน รับ อันนี้คือผัดเผ็ดจระเข้นะครับ คือ
อือหือต้มนี้ทำไมเปรี้ยวจัง
ทุกคนจะติดภาพว่าจระเข้เนี่ยมันเป็นหนังแบบขรุขระขรุขระแล้วมันจะต้องเหนียวนะครับแต่เอาเข้าจริงๆนะครับ
นุ่มเลยจ้ะ
เนื้อจระเข้เนี่ย <coughs> มันนุ่มมาก นุ่มกว่าหมูอ่ะนุ่มกว่าหมูจริงๆอร่อย แต่ราคาไม่แพงนะครับ
60 80
ราคา60 ถึง
80
80 บาทอยู่ที่
อะไรนะ
จานเล็กจานใหญ่
เรื่องอะไรวะ
ไม่มีทั้งผัดเผ็ดจระเข้ผัดเผ็ดกวาง
กับเผ็ดกบ
<coughs> ผัดเผ็ดกบ แล้วปลาดุกมีไหมผัดเผ็ดขาอะไรอ่ะ อร่อยอร่อย
เนื้อวัว เก่ง กบปลาไหลเนื้อกวาง
อันนี้คือต้มแซ่บนะครับ <coughs> ต้มแซ่บเขาเด้อ เปรี้ยวนำ อร่อยอร่อย
ชอบเผ็ดไหม
ร้านนี้แนะนำเลยครับใครผ่านมาแถวนี้
อืม นะ
อร่อยมาก
เขาเรียกว่าช้างเผือก
นี่
แม่
ช้างเผือกในป่าเราลุยมาเลย
ลุยมันไปเรื่อย
เจอช้างเผือกเลย
ตัว290ถือว่าไม่แพง
ไม่แพงเลย
เชียงใหม่ 330 350จริงๆเป็ดย่างเกลือ
แม่น แม่น อันนี้เป็ดตัวใหญ่ๆเลยนะครับเป็ดตัวใหญ่ๆแล้วก็ <coughs> มาครบเลย ขาดแต่คอหัวเนาะไม่มีเนาะ
ใช่ค่ะ
290 บาทครับ เต็มตัว290แต่ถ้าเป็น ครึ่งตัว150 บาท530 บาท530 บาทว้ายแต่แล้วเป็ดเป็นตัว
เต็มโต๊ะหัว
แล้วก็เต็มโต๊ะ โอเคมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับอันนั้นพี่ออสนะครับที่จะ
ไม่ต้องไปไหน530
เนี่ย
ไม่ใช่เหมือนทะเล
โอเคครับวันนี้แต่ร่วมพาลุยนะครับเราข้ามจังหวัดมาลุยกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เชื่อว่า ถ้ามาแถวนี้นะครับสามารถที่จะแวะมาได้สปัสเปซของกินที่แอวเชียงใหม่ตะลุยเชียงไฮ้นะครับ แอลบั้ม ลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ